สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทดสอบกันนะครับว่า Rashii 1กล่องเนี่ยขนาด 20 มิลลิลิตรเนี่ยฉีดได้กี่ครั้ง วันนี้เราก็จะทดลองโดยการฉีดเข้าไปในถ้วยใบนี้นะครับ เรามาลองกันเลย มา Rashii พร้อมนะ โอเค เปิดแล้วนะ
1
1 2 3 4
2 3 4
100 101 200 200ยังเหลือ300
100
300ยังเหลือนะครับ349 350ประมาณ350ครั้งนะถือว่า300เนี่ยเราก็ได้ทดลองไปแล้วนะครับว่า Rashii 1กล่องเนี่ยฉีดได้ถึง350ครั้ง ทีนี้สำหรับคนที่ฉีดเช้าเย็นเนี่ยเราก็จะฉีดได้ถึง175วันนะครับคิดเป็นกี่เดือนครับ
5.8 เดือน
5.8 เดือน แล้วถ้าเราฉีดเช้ากลางวันเย็น3ครั้งต่อวันเนี่ยเราก็ต้องฉีดได้ถึง116วันนะครับคิดเป็นกี่เดือนครับ
3.8 เดือน
โอ้โห 3.8 เดือนนะครับก็จะเห็นแล้วว่า Rashii 1กล่องเนี่ยฉีดได้ไม่ต่ำกว่า300ครั้งนะครับสำหรับคนที่สนใจสั่งซื้อนะครับก็เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมสั่งซื้อได้ที่ เพจ Facebook นะครับ Rashii Official Thailand นะครับแล้วก็เรายังมี Line แอดแล้วก็ Shopee นะครับให้ไปสั่งซื้อกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ